สวัสดีครับ พบกับช่อง NoomSingh ลำเพลิน Official นะครับ เสี่ยนนท์นะครับ เสี่ยนนท์เดินทางมาถึงแล้วนะครับ
เสียนนท์นะครับ
อ่า เสี่ยนนท์แม่บีนะครับ
อีหลีหนูฮักเด้อค่ะ เมียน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  หาพ่อตัวจริงมือนี่ จริงค่ะ เป็นพ่อนนท์เดี๋ยวพ่อหลายเที่ยวแล้ว
อ่านะครับ มาถึงก็ โอ้โหอันนี้อันนี้สอสอหรือเปล่าครับเนี่ยสอสอหรือเปล่าครับเนี่ย
พอดีครับอุ๋งอิงกับพ่อฮอดเดียวพอดี นะครับ
รอเด้ คุณอ่ะ โอ้ยยังไปยองแล้วยังวะ
สักสักพ่อเพื่อนเอาคนงามมา มื้อนี้พี่น้องเขาหลายคนเลยครับ
น่าจะร้อยขึ้นอยู่ครับ ร้อยสี่สิบ
บาท
เสียนนท์ดีเลย
หลายอีกเป็นเพียงสวัสดีครับ
เรายิงมาเลย มันอยู่ในกล่องใหญ่เนาะ
ครับ
ตัวจริงกับแบบน้อย
ตัวจริงไงก็ได้กล้องอีก
บอก
พอดีพอดีพอดีกำลังรอแต่ว่ารถหุ่นจังหน่อย
เพิ่นมา
ได้สิตูนบอก
เพิ่นมาครบหมดแล้วไปครับทางไหน
เดี๋ยว นี่ละเสียนนท์จะเป็นยาบอส
พี่น้องเขาไปทางไหนกันแล้วเนาะ
ก็ที่ลงทะเบียนเข้าแล้ว
ครับ
ตอนนี้เข้าไปห้องประชุมกันหมดแล้วครับ
แผนกรุ่นที่หนึ่ง
อันนี้รุ่นหนึ่งไปห้ามา
แผนกคนนะ
แทบช็อก
มาแล้วมาแล้วมาแล้วน้องหญิงมาแล้ว
อ่า
มาแล้วน้องอุ๋งอิง
จะจะหลายกว่าปกติหน่อยครับ
วันนี้สวยชุดชุดสวยจังเลยครับ
เพลงนี้ติดยางได้นี่คือจะมาลัด
เล่นได้ติดยางได้เอาเชิญเชิญน้องอุ๋งอิงเชิญครับเชิญเปิดทางให้
ให้ถามนะครับอุ๋งอิงเป็นตาฮักบ่ครับ
เป็นตาฮัก
อุ๋งอิงสวยบ่ครับ สวย อุ๋งอิงเลิศบ่ครับ
ขอกระถางหญิงหน่อยครับ
นี่แหละครับเรียนโซเชียลของว่าโจไปยิงกล้องทักทายกันด้วยกล้องนี่แหละครับ
นี่ครับ
มวนอย่างเดียวสนุกอย่างเดียวค่ะ
เข้าไปแล้วนะครับ ตอนนี้อีหลาแล้วเข้าไป เดินทางมาถึงแล้วนะครับ
มาแล้วครับน้องอิงแล้วตุ๊กตามาแล้ว
พูดทำให้มีความสุข
ลงทะเบียนไปแล้วครับ
ท่านมาหาไม่ใช่หรอ ผมผมมีธุระไป
ตอนนี้อุ๋งอิ๋งเดินเข้า ห้องประชุมไปแล้วนะครับ ตอนนี้ ดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศภายในนะครับ นี่ฮะ ตอนนี้เตรียมรอเวลานะครับ รอเวลาพ่อโจกำลังจะมา
หลีกทางประธานหน่อยครับหลีกทางประธาน
<laughs>
ประธานประธาน
เพราะว่ากันพื้นที่ไว้หน่อยรุ่นสองรุ่นแรก จัดระเบียบนะครับ แล้วไปคนหนึ่งก็รีบรีบไปเร็วเร็วเร็ว
ครับนี่แหละครับ เต็มไปด้วยยูทูบเบอร์นะครับ หน้าใหม่ ทุกๆคนนะครับนี่
แล้ว แล้วที่ตั้งเป็นวิดีโอ
แองจี้มาด้วยนะ
เออเด็กก็เป็นที่ดี อ่ะแป๊บแป๊บไหม เอาเอาลูกขึ้น เอา ไปแล้ว
บอส
ไปใช้สูงมูแท้ ใส่ซีดดีว่า
นี่ดาราครับดาราใหญ่ครับนี่ท่านประธานนะครับ
กีบ เดินทางมาจาก
ขออยากได้ผมเรื่อง
ครับ ต่อไปนี้ไปนะฮะเราหน่อย ไปคุยกันไปพอดีได้กล้องได้บัดนี้
มือนี้รอกินนะคะ ไปเราไปกินข้าวกันเลยจ้ะ อยากเลยจ้ะ
พี่แม่จำได้ถูก
อ่าตอนนี้ ให้อีหลาไปกินข้าวก่อนนะครับ อ่า
อากาศเย็น
ครับ อืม <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่า
กินข้าวไม่กินซาลาเปา
น้องอุ๋งอิ๋งตรงนี้มีโรงอาหารนะครับ ตรงนี้โรงอาหาร
มีห้องด้านหลัง
อืม
อีดาจอนเห็นไหม
ยีหลาหิวข้าวแล้วตอนนี้ <laughs>
ครับ
ครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ให้อีหลาเราไปกินข้าวซะก่อนนะครับ เพื่อน หิวข้าวนะครับ ครับ สวัสดีครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ